ถ้าสินค้าที่เรากำลังขายอยู่หรือตั้งใจจะทำตลาดอยู่ตอนนี้ มันมีคนขายคล้ายๆเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย หรือเราเป็นตัวแทนแล้วก็มีตัวแทนอีกเพียบเลยที่ขายสินค้าแบรนด์เดียวกับเราเนี่ยเราจะขายดีกว่าคนอื่นได้ยังไงในสินค้าที่เหมือนกัน คลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยๆมาหาคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับผม Tae Aram ครับผมตั้งใจมากๆนะฮะที่จะทยอยทำคลิปความรู้และประสบการณ์ที่ผมเนี่ยสะสมมาทั้งหมดนะครับให้กับพวกเรานะยังไงอยากให้พวกเราช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะมาเรามาลุยกันเลยครับในเมื่อสินค้าเนี่ยมันมีคนขายคล้ายๆกันเนี่ยเหมือนเราเนี่ยหลายคนมากสินค้าเหมือนกันหมดเลยเนี่ยแน่นอนครับใน step ต่อมาการที่ลูกค้าเขาจะเลือกเนี่ยก็คือการที่เขาต้องเลือกครับว่าซื้อกับใครดี ซึ่งอันนี้แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากวันนี้ผมอยากจะชวนพวกเราครับมาดู3ทีเด็ดที่เราต้องโชว์ออกมานะครับให้ลูกค้าเราเห็นเลยเราจะขายดีกว่าคนอื่นในสินค้าที่เหมือนกันแน่นอนครับโชว์ที่1ฮะก็คือการที่เราต้องโชว์ว่าเราเป็นใครเป็นที่มายังไงเราชอบอะไรมีนิสัยแบบไหนเรามีบุคลิกยังไงเพราะตรงนี้นะครับมันมีการสำรวจมาเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยจะเลือกซื้อกับคนที่เขารู้สึกว่าคล้ายๆเขาเป็นพวกเดียวกันชอบอะไรคล้ายๆกันหรือดูแล้วเอ้ยเคมีตรงกันอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องสื่อสารครับด้วยความเป็นเราไปเลยนะและที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้นะครับการทำคลิปที่เราเป็นคนพูดเองหรือการไลฟ์พูดหน้ากล้องนะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าการที่เราพูดหน้ากล้องเนี่ยมันจะเห็นบุคลิกเราเห็นการพูดการจาเราเห็นแววตาเห็นน้ำเสียงเราเนี่ยมันจะเข้าถึงความเป็นเราได้มากกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องทำมากๆนะครับเราต้องพยายามสื่อสารทำอย่างต่อเนื่องครับว่าเราคือใครแล้วถ้าเราทำได้ดีเราสื่อสารได้ดีนะครับจนลูกค้ารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกันคล้ายๆกันเคมีดูแล้วจริตอะไรตรงกันแล้วสื่อสารว่าเราเป็นมิตรเราทักได้เราคุยได้เราไม่ดุอะไรอย่างนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยนี่คือโอกาสแรกเลยนะที่เราเนี่ยจะได้มาเพราะฉะนั้นต้องโชว์เลยนะครับนี่คือทีเด็ดที่1นะที่เราต้องโชว์คือเราคือใคร ทีเด็ดที่2นะที่เราต้องโชว์ให้ลูกค้าเห็นให้ตลาดเห็นนะครับก็คือเราต้องโชว์ว่าเรามีประสบการณ์จริงเรามีผลงานจริงซึ่งอันนี้คือเราต้องพยายามสื่อสารบ่อยๆนะครับเราอาจจะต้องโชว์ครับว่าเราเนี่ยเป็นคนให้คำแนะนำได้จริงๆสงสัยตรงไหนถามได้แล้วเราจะตอบได้งงตรงไหนถามได้เดี๋ยวเราตอบให้เฮ้ยติดปัญหาเรื่องอะไรถามมาเดี๋ยวตอบให้เราสามารถให้คำแนะนำได้2ครับเราช่วยแก้ปัญหาได้จริงคือเคสลูกค้าคนนี้มีปัญหาเรื่องนี้มาหาเราเฮ้ยเราช่วยแก้ได้นะเฮ้ยอีกคนนึงก็มีปัญหาอีกแบบนึงนะเข้ามาหาเราแต่เราก็ช่วยแก้ได้นะเฮ้ยอีกคนนึงมีปัญหา อีกแบบหนึ่งเข้ามาหาเราเฮ้ยจบที่เราได้จริงๆนะซึ่งอันนี้เราต้องโชว์นะว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่เราต้องโชว์ออกมาแล้วเราก็ต้องโชว์ด้วยนะว่าเราเนี่ยสามารถพาคนเนี่ยเป็นผลลัพธ์ได้จริงสินค้าเรารวมถึงตัวเราเนี่ยช่วยให้คนเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วยิ่งเรามีรีวิวความประทับใจผลลัพธ์ของลูกค้าของเรายิ่งเยอะนะบอกเลยนะครับตรงนี้มันยิ่งทรงพลังมากๆเลยนะและที่ต้องโชว์อีกเรื่องนึงนะก็สำคัญมากนะก็คือการที่เราเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบดูแลจนจบไม่ทิ้งกลางทางไม่เงียบหายไม่ลอยแพ ตรงนี้สำคัญมากคือแบบเอากันจนประสบความสำเร็จซึ่งถ้าเราโชว์ตรงนี้เรื่อยๆนะมันจะยิ่งเป็นการตอกย้ำครับว่าเราเนี่ยคือโหตัวจริงชั่วโมงบินเราเยอะนะครับมันยิ่งทำให้มูลค่าของสินค้าเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยนะแล้วเราสื่อออกมาเนี่ย มากกว่าคนขายคนอื่นๆนะครับบอกเลยว่าลูกค้าก็จะไหลมาที่เราแน่นอนและอันที่3ครับทีเด็ดที่ต้องโชว์เลยนะฮะก็คือโชว์ว่าเรามีระบบเรามีระเบียบเรามีเครื่องมือเรามีตัวช่วยในการดูแลลูกค้าเราเนี่ยอย่างมืออาชีพมากๆเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบันนี้นะว่าเวลาเราซื้อของใจเขาใจเราอ่ะเวลาเราซื้ออะไรอ่ะผมเชื่อว่าพวกเราก็ต้องการซื้อกับคนที่เป็นมืออาชีพจริงปะอะไรที่มันดูแบบมีการจัดการที่เป็นมืออาชีพดูแลเราอย่างมืออาชีพเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยโชว์ออกมาเลยนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีระบบมากๆเลยเรามีระเบียบเรามีการเก็บสถิติเรามีการจดข้อมูลเรามีเก็บ Data เพื่อดูแลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดหรือความพึงพอใจสูงสุดตรงนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งเห็นยิ่งแบบว้าวอ่ะแล้วยิ่งแบบเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ทันสมัยด้วยนะครับบอกเลยว่ามันยิ่งแบบเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องโชว์ออกมาว่าเรามีแอปพลิเคชันนะเรามีตัวแพลตฟอร์มนะที่ดูแลเขาเราอาจจะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่เราทำเองเราทำเฉพาะเลยสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเราเท่านั้นที่เราจะแถมฟรีให้มอบให้เป็นพิเศษเลยเรามีคอร์สพิเศษที่เป็นเฉพาะลูกค้าเราเท่านั้นที่เราจะให้ความรู้เรื่องนี้หรือเราอาจจะไปคิดเพิ่มก็ได้ครับว่าลูกค้าเราเขาอยากได้อะไรเพิ่มเขาอยากจะได้อะไรแถมหรืออยากได้บริการหลังการขายอะไรเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ add เข้าไปและเอามาโชว์เพื่อให้เรานะครับดูแตกต่างจากคนขายคนอื่นนะอันนี้คือสิ่งที่แบบสำคัญมากๆแล้วนี่นะคือ3ทีเด็ดนะครับที่พวกเราต้องมีนะครับในการสื่อสารออกมาถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่ขายสินค้าคล้ายๆชาวบ้านคล้ายๆคนอื่นมีคนขายเหมือนเราเพียบเลยนี่คือสิ่งที่เราต้องมีเลยแหละแล้วถ้าคนอื่นทำเหมือนกันเราก็ต้องมีมากกว่าเขาเพื่อให้เราเป็นหนึ่งคนนะครับที่ลูกค้าเป็นคนเลือกเราเฮ้ยซื้อคนนั้นคนนี้สินค้าเหมือนกันแต่ซื้อกับเรา ดูพิเศษดูมีมูลค่ามากกว่า 1. โชว์ไปเลยว่าเราเป็นใครที่มาเป็นยังไงเราเป็นคนแบบไหนเราคุยได้ไหมเราทักได้ไหมเราไม่ดุนะ 2. โชว์ไปเลยครับว่าเรามีประสบการณ์เยอะมาก เรามีผลงานเยอะมากๆ ไว้ใจเราได้เลย และ 3 เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เรามีระบบ เรามีระเบียบ เรามีตัวช่วยครบหมดเลย เชื่อว่าถ้าเราโชว์ 3 อย่างนี้อย่างต่อเนื่อง เราจะได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ และจะทำให้เราเป็นหนึ่งคนครับ ที่ขายดีกว่าหลายๆ คนแน่นอน สินค้าเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันที่เราเป็นคนขายครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับ ลองแชร์ให้เขาดูนะฮะ หรือเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่ได้ไอเดียอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ผม Tae Aram สวัสดีครับ